การลงพื้นที่เพื่อพูดคุยให้ความรู้เรื่องสุขภาพและอนามัยตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องการให้ประชาชนได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลและเฝ้าระวังต่อสมาชิกด้วยกันเองในชุมชนคือภารกิจสำคัญที่การระวีสิริทองอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านยางอุงอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละการทำหน้าที่อสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนของการระวีได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวด้วยเห็นว่าเป็นการเสียสละที่สำคัญเพื่อส่วนรวมและได้รับแรงบันดาลใจมาจากผู้เป็นพ่อโดยมีแนวคิดว่าอสมคืออาสาสมัครที่ทำหน้าที่โดยประชาชนเพื่อประชาชนการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันถือเป็นหัวใจสำคัญของการดำรงชีวิตที่สมาชิกในชุมชนพึงมีร่วมกันอย่างปฏิเสธไม่ได้
แรงบันดาลใจที่ทำให้เข้ามาเป็นอสมเพราะว่าเติบโตมากับครอบครัวของจิตอาสาพ่อเป็นอาสาสมัครด้านมาลาเรียมาก่อนคอยช่วยเหลือชาวบ้านทำให้เรามีความประทับใจทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะช่วยเหลือชาวบ้านต่อจากพ่อให้ได้ค่ะ
การระวีไม่เพียงออกให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆให้กับสมาชิกในชุมชนจนเป็นที่คุ้นเคยในฐานะอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนเท่านั้นหากแต่เธอและครอบครัวยังได้ปฏิบัติตนเพื่อเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตให้กับสมาชิกคนอื่นๆได้เรียนรู้ร่วมกันอีกด้วยแนวคิดทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรคือหลักยึดเหนี่ยวที่ครอบครัวของการระวีนำมาปรับใช้เป็นแนวทางในการดำรงชีวิตเป็นแบบอย่างในการกินอยู่อย่างพอเพียงถือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสมาชิกในชุมชนในฐานะผู้ปฏิบัติหน้าที่อสมหรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
หน้าที่ของอสมคือแก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดีชี้บริการประสานงานสาธารณสุขบำบัดทุกข์ให้กับชาวบ้านอย่างน้อยความรู้ที่เราได้มาเราสามารถที่จะกระจายไปให้ชาวบ้านชาวบ้านเป็นหูช่วยเป็นหูเป็นตาต่อมาให้เราอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเพื่อที่จะช่วยกันดูแลในชุมชนเหมือนอย่างที่บอกว่า ชาวบ้านเข้าใจชุมชนปลอดภัยทุกคนก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างปลอดภัยค่ะ
การระวีสิริทองเป็นหนึ่งในผู้มีผลงานโดดเด่นในฐานะอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนด้วยการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละและใช้ความสามารถอย่างเต็มกำลังในการช่วยแก้ไขปัญหาและพัฒนาสุขภาพของประชาชนแบบเชื่อมโยงกับเครือข่ายอื่นๆมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการการถ่ายทอดองค์ความรู้ประสบการณ์ในการพัฒนาชุมชนแบบผสมผสานโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการคุ้มครองผู้บริโภคการเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์สุขภาพและการดูแลสุขภาพของคนในชุมชน
การพัฒนาอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนนะคะ อันดับแรกคือจะต้องคัดเลือกจากอสมที่เรามีอยู่ตอนนี้ก่อนนะคะ ซึ่งการคัดเลือกเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วอันดับแรกต้องดูเรื่องใจก่อน การที่เขาเข้ามีใจอยากจะทำเนี่ยจะก่อให้เกิดความยั่งยืน แล้วเขารู้สึกสนุกและอยากจะทำอันอันอื่นก็คือการที่เราพัฒนาทักษะในเรื่องขององค์ความรู้ตามหลักสูตรของวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน ที่จะต้องมีการอบรมทั้งภาคทฤษฎี แล้วก็ทักษะการปฏิบัติการใช้ชุดทดสอบต่างๆนะคะ อันดับต่อมาก็คือการให้เขาได้ออกไปฝึกประสบการณ์จริง เพื่อสร้างความเข้มแข็งในจิตใจในการออกไปสู่ชุมชน การออกไปเจอแรงต้านจากร้านจากอะไรต่างๆนะคะ หลังจากนั้นก็คือจะต้องให้เขามีการทำงานอย่างต่อเนื่อง มีการทั้งการทดสอบ การตรวจสอบ การให้ความรู้ชุมชน การสื่อสารกับชุมชน แล้วก็มีการประเมินผลโดยศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ สิบเอ็ด จะมาประเมินการเป็นนักวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มันจะมี คำพูดหนึ่งที่ว่าถึงเราจะเป็นชาวบ้านเราก็สามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับซึ่งตรงนี้เป็นการตอบโจทย์ระหว่างอสมซึ่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับผิดชอบนะครับเป็นกระบอกเสียงแล้วก็เป็นคนนำข้อมูลข่าวสารระหว่าง หน่วยงานภาครัฐนะครับไปสู่ท้องถิ่นนะครับได้ได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ ทำให้ปัญหาสุขภาพทุกๆเรื่องนะครับถูกถ่ายทอดโดยอสมแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับการตอบสนองแล้วก็แก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว
รางวัลอสมดีเด่นระดับชาติ สาขาการคุ้มครองผู้บริโภคด้านสุขภาพ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่การระวีสิริทองได้รับ ถือเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมา แต่สิ่งที่การระวีสิริทองภาคภูมิใจมากกว่า คือการยอมรับจากสมาชิกในชุมชน ในฐานะผู้ให้ ผู้เสียสละ และผู้ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับชุมชน วันนี้ทั่วประเทศไทยยังมีอสมวิทยาศาสตร์การแพทย์ชุมชน เช่นเดียวกับการระวีสิริทองอีกจำนวนมาก ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเต็มใจเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อประโยชน์ส่วนรวม การให้ความร่วมมือของคนในชุมชน ในการดูแลกันและกัน เพื่อความสงบเรียบร้อย และเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคน ทุกครอบครัว คือหน้าที่สำคัญที่เราทุกคนต้องช่วยกัน